ของไฟติด
มาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟูเป่าที่แปลว่าดาวนำโชคนั่นแหละนะจ๊ะ มีคนช่วยตั้งชื่อให้มาไว้จะมาเล่นเกม Mobile Legends Bang Bang เหมือนเดิม ขี้เกียจจะไปเล่น RV น่าเบื่อเปล่าหรอกเกลือบ่อย ทำมาเป็นแจก skin เอาใจผู้เล่นชิคิดต้องแกล้ง ถ้าแจกน่าจะแจกเยอะนะคูปองอะ แต่ก็แล้วแต่ดวงคนนะ รู้สึกว่าตอนช่วงนี้ก็กลับมาหา Mobile Legends เยอะแล้ว
I will protect you.
กินอะไรวะทาร่าทาร่าคนละเกม กินใครเนี่ย เจ โลลิต้าอ๋อโลลิต้าไม่ฮีโร่นี่หว่าเนาะ ตายแล้วเอ้าเกือบบอกไอ้โทษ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  sorry เอ้ามึงจะด่าหลอดทรัพยากรฉันตีแน่ มาเล่นแรงแล้วกัน กูแบบไม่กลัวใคร เพราะแค่ rank Master กูไม่เป็นอะไรหรอกไม่ใช่ Grandmaster นะเนี่ย rank Master แต่ก็ไม่ได้ตึงอะ อะไร คนไทยล้วนดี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 ที่คนไทยล้วน กูจะเล่น อะไรดีวะ
You should be ashamed for not trusting yourself.
เล่นกลาง เล่นดูดอลล่าเหมือนเดิมดีกว่าขี้เกียจเล่นนาน่าละเบื่อน่ารำคาญ อีชะไม่อยากฟาร์ม มึงไปฟาร์มไปกูไม่ฟาร์มมึงไปฟาร์มเถอะกูขอร้อง กูต้อง jungle เหรอ กูไม่อยากเล่นเดียร์ลอสอ่ะกูเดียร์ลอสไม่เป็นอ่ะขอบคุณมากที่เสียสละนะคะ คนไทยแบ่งปันกันแล้วกูจะ ไปพูดอะไร เอส เล่น skin นี้ก็ได้วะ สายฟ้าผ่าพาเปี้ยง
You should be ashamed for not trusting yourself.
เปรี้ยง ผ่าใส่หัวมันแม่งเลย ถามว่าไอยูยอร่าแรงไหมก็ดูจากที่เราเล่นมาวานแล้วกันว่ามันแรงไหม มันจะแรงไหมก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮีโร่คนเล่นมันต้องเล่นดีถ้าคนเล่นเป็นมันก็เก่งแหละแต่ถ้าคนเล่นกากแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นมันก็กากมันก็ร้องว่ากากกันนะไม่ได้ว่าใครนะแต่พูดจริงๆนะคะทุกคน เอเฮเลนก็เหมือนกันเฮเลอาวีก็เหมือนกันฮิวดีฮิวได้ฮิวดีฮิวแรงแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็ตายอย่างโง่ อันนี้ไม่ได้ว่าใครจริงๆนะทุกคนแต่ถ้ามันจะโหดไหมก็ขึ้นอยู่กับที่คนเล่นน่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ฮีโร่มันเก่ง แล้วแหละ แต่ถ้ามันโหดมันโกงมันโปรมันก็ยิ่งขึ้นอยู่กับคนเล่นว่าคนเล่นจะโหดไหม อย่างเช่นยูดอร่าเนี่ยก็เราก็พอเล่นเป็นนะทุกคน
Would you like to have a drink with me?
เล่นเป็นเมื่อวานซ้ายฝ่าซ้ายอะไรวะฟ้าผ่าพาเปรี้ยงเปรี้ยงใส่หัวมึงเลยมึงไม่ต้องถือเกิด นี่แม่สายฟ้าอุ้ยอีหอยผัดเผ็ดอีแก๊กอีหน้าหนังหญิงไอ้หน้าหนังหญิง นิ้ง แตกจะแตกกันหน้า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 อายจ๋าจะแตกแล้วพูดมาสิ แล้วมันเหมือนกาลีเลยวะ skin อะไรวะ แล้วฝั่งเรามีราฟาเอลเหรอวะ ใครอ่ะไม่ใช่ราฟาเอลฟาซ่าฟาซ่า <coughs> กูจะไม่ยอมเป็นนี้ได้กับไอ้นั่นเด็ดขาด ไม่ตายวะ
Who has the last laugh?
เอาดูเซิร์ฟ
First blood.
อีนาน่ามันไม่ตาย
Solo kill. Out of control.
เออแตก แตกไหมไม่แตกเหรอวะโอ้ยอีหนังเหนียว
I know who I am,
หนังเหนียวไม่ยอมตายอีหอย
and you will soon know as well.
ขนาดยมทูตยังเอามึงไม่อยู่อ่ะ แล้วกูจะเอามึงอยู่ได้ไงคะเนี่ยเอาจริงๆทำไมเราเสียงเหมือน เสียงฉันเริ่มพฤติกรรมการพูดของฉันมันเริ่มเหมือน ไม่ใช่ผู้หญิง
Give life
ครึ่งหญิงครึ่งชายอ่ะง่ายๆนะ
not magic to life.
ฉันเหมือนผู้หญิงมากขึ้นชายมากกว่า ถามว่าเป็นหญิงหรือชาย เป็น กึ่งชายแล้วกัน ร่างเป็นหญิง เอ้ร่างกายเป็นผู้หญิงแต่หัวใจอาจจะเป็นชายก็ได้นะจ๊ะอี ว้ายตายแล้วมีผู้บ่าวหลงทางผู้บ่าวหลงทางก็ไปคุยกับลาดมะม่วงสิคะอีหอย อีหอยผัดฉ่าเอ้ยอยากกินหอย ไม่อยากพูดเรื่องหอยบ่อยเดี๋ยวโดน YouTube ตัดรายได้ เพราะ YouTube ด่าหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะ แต่พอ YouTube I love แอปแดงจุ๊บ I love ต่อ อาจจะตัดลงต่อด้วยนะทุกคนคลิปนี้อันนี้เราเล่นในแรงนะคะทุกคน master ใครวะใครมันไปไล่ล่าถึงกันตรงนั้น ไม่ได้กด SQ เลยว่ะ
The more your fear grows,
โอ้ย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  เบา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 ได้เบา เบาได้เบาสวยพี่สวยเฟนนี่ชื่ออะไรวะซีซี่เฟนนี่บ้าอะไรล่ะชื่อซีซี่ สมองเริ่มรวน ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเล่น KRV เพราะว่าไม่อยากไปเจอพวกแรงซูพีม อาดิโอเวอร์หลอกคำแบบใดวะ ซาซ่าเอามาลูก เออสวยว่ากูจะกด Q กด S ดีนะไม่ S Q ว่าวแต่ถ้าเป็นใน RV อ่ะกด S Q แบบเนี้ยว่าวคือมันรีไม่ได้นะ ว่าวแล้วว่าวเลย
I know who I am,
โมบายจะยังพอเอารูปมารวยฉันได้เจนานา
and you will soon know as well.
เฮ้ยอย่าเพิ่งโฉกข่อยดิเบาได้เบา
The more your fear grows, the smaller you become.
เกลียดนาน่าวะ เกลียดนาน่ามากๆน่ารำคาญจริง ไม่อยากเข้าไปเลยอะ ไอ้แก๊กอย่าดึงกู อย่าดึงคอยขออภัยนะคะหมายผู้ชมแก๊กจ๋าอย่าดึงอ้ายเลย
Let's see who has the last laugh.
เอ้ยพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวก็ใจเย็นๆสิคะพี่บ่าวค่ะ พี่จะกินหนูก็ไม่ได้นะเว้ยหนูจะสั่งสายฟ้าผ่าพี่เลยนะ เอ้า อะไรอ่ะเล่นโอ้โหนัวปั๊มกำลังไปช่วยจ้านายจ๋า ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ไม่ตายแค่นั้นแหละ ช่วยฝ่ายต่อด้วยมันเอาโซ่ล่ามทีมชอบกระเทยคู่กันแม่ใช่เลย อะไรจ๊ะ โอ้ยไม่นะเพื่อนตูจะแตก ไอ ตายซะรำคาญ ขอกลับบ้านก่อน แล้วเลนกลางก็มีประเด็นอีกแล้วอีนาน่านี่รำคาญอีนาน่าโคตรน่าตัวน่ารำคาญเลยว่ะเออสวยตายทีรำคาญ
Battle spell on CD.
ยูโดล่าก็ไม่ใช่มันเก่งนะแต่มันบาง กูเป็น mage เราเป็น mage นี่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นตัวแท้งหรือ sup อี แก๊กจัง
I know who I am,
กับอีนาน่า
and you.
มานี่มาสิมานี่มาเลยมาเข้ามา สวย อย่าไปต่อยปากคนว่ะต่อยอยู่เนี่ยแถวเนี้ย
Who has the last laugh?
สวยนะน่าไอซีซี่ อะไรซีอีนาน่าอยากโดนฉันต่อยอยากโดนฉันอีกไหมล่ะ เอาปะล่ะจะฟ้าผ่าพาเปี้ยงไหมล่ะเดี๋ยวรอสิก่อนนะจะโดนระเบิด ตายซะน่ารำคาญมาคิดบัญชีจ้ะ
Give life to magic,
เมื่อกี้ทำอะไรกับฉันไว้อ่ะสตันหรอฟ้าผ่าหัวไปเด้แม่มา
not magic to life. Battle spell on
อีมีน่ามา ไม่ใช่มีน่าแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะไร คิดจะทำอะไรอ่ะคิดได้ดีนะโว้ย คิดได้ดีก่อน
Would you like to have a drink?
ได้รำคาญ เดี๋ยวมึงด้วยนะอีฟังโก้อีฟามิโก้อีจูเลียนน่ะอีรูบี้มึงทั้งทีมเลยค่ะ ยังไม่โดนระเบิดกู อีโซโซอีกแล้ว เพี้ยงใส่หัวแตก โอ้ยกูตาย
My magic
อีฟังโก้อี
out of control.
ได้ ฟังโก้ ยูดอร่าดูอยู่ มึงตายแน่ อีมีน่าเหรอวะอะไรวะน่ะ รูบี้เหรออะไรล่ะไม่รู้อะรูบี้
Monster kill!
ใครวะ
Double kill!
อ๋อรูบี้ เดี๋ยวมึงได้โดนกู
Your team destroyed a turret!
อาร์ครึ่งหลอดเลยวะ
Unstoppable! Solo kill! Great play!
เออนาน่าเอสซีซี่มันเล่นแรงจังวะซีซี่มันโกงนะเนี่ย
I know who I am, and you will soon know as
โกงเก่งเลย กดโดนมันดึงแล้ว มันเหมือนแก๊กอะไอตัวฟังโก้อะมันมีโซ่ดึงนะทุกคน ใช่ อยากโดนซัก
Solo kill! That was amazing!
ตายซะไอหอยรำคาญ
Team destroyed a turret!
โอ้ยซีซี่มา
Let's see who has the last laugh.
เอ้ยตายแล้วเหรอวะ นัดช็อตแค่ทีเดียวเองนะมันตายเหรอ
Wiped out.
ตาเอ๋ตาเอ๋จ้าอุ้ยแม่มา ช่วยด้วยโอ้โอ้โอ้ไม่น่ารอด อ้าวกูรอดเฉย อุ้ยคุณพาช่วย สวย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 คุณพาช่วยถึงจะตายเยอะกว่าหน่อยซีซี่แบก นี่จะเอาโอ้โห เบาได้เบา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 ไม่ไหว ไม่เอา dark ก่อนไหมเพื่อนเอา dark ก่อนไหมเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นลงแข่ง Mobile Legends ด้วยนะ แม่จ๋าช่วยด้วย เกม Mobile Legends เล่นเหมือนอาร์อุ้ย ใครรวบอ่ะ
Control.
โอ้โหไอจูเลียน
Kill. Initiate retreat.
มึงออกมาเพื่อน ไม่น่าเข้าไปเลย ขัดมันไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวได้เจอกัน
Shut down.
อีนาน่าอีชิเป๋งโดนกูแน่กูจะล่อมึง ถึงกูจะเป็นผู้หญิงแต่กูก็มีใจเป็นความชายอยู่มั้งบ้าเลยล่ะ โอ้ยแต่ก็นิดนึงอ่ะ เป็นชายอย่างนี้แต่ถ้าขอให้เป็นคนดีก็ได้ ปล่อยกู ตายอีกแล้ว กูเกลียดอีฟังโก้อ่ะ อยากจะแดงเลยตายซะ
Slain.
ไหวไหมเพื่อนไหวปะ
Ally has been slain. Initiate retreat.
เอ้ยกลัวกูบางจริงว่ะ ออกอะไรดีวะ ออกอะไรแทนดีอะออกอะไรแทนดีออกอะไรแทนดี
An enemy has been slain.
ชิปไอ ชิปเป่ง
Shut down.
สวย
Double kill.
ฟาซ่าเอามันลูก ฟาซ่ามันลูก พี่ทำคลิปอยู่
Would you like to have a drink with me?
ไม่ได้เสียใจ
You destroyed a turret.
ตาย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 
Lightning?
ตาย
An enemy has been slain.
damage เบาที่สุดเลย damage กูอย่างเบาเลย คิดถึง อะไรวะ ตัวลอล่าเลยวะตัวน้ำแข็งอะแค่ได้
I know. An enemy has been slain. Double kill.
โอ้ตัวเมีย ตัวที่เป็นกันมา เออ มีฮิวไหมไอล่า ขอฮิวหน่อยดิ
Let's see who has the last
ที่สอง ฟ้าผ่าหัว บอกแล้วไงว่าอย่าไปท้าทายกับฟ้าดินเห็นไหมฟ้าดินพิโรธมันก็เลยตายเลยดิไอ้รูบี้ไปท้าทายฟ้าดิน
Victory!
มึงก็ไม่เชื่อกู เป็นไงล่ะดับสลดเลย พบ หญิงสาวชื่อรูบี้ตายแบบ ตายแบบโดนฟ้าผ่าตายนะกลางบ้านตัวเอง เนื่องจากไปพูดสาบานว่า ถ้าอย่างนู้นอย่างนี้เป็นถ้าอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าไม่เชื่อก็ขอให้ฟ้าจุดๆผ่าตัวเองตุยเลยนี่ ไอ้บอกแล้วอย่าบอกแล้วไงว่าอย่าแบบสาบานอ่ะ รูบี้แกก็ไม่เชื่อฉันอ่ะแกก็ไปสาบานต่อหน้าเทพเจ้ายูดอลล่าเขาอ่ะแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย โอเคไปแล้วทุกคน ถึงจะไม่พลาดสนุกแต่ก็พอได้ได้มาหนึ่งดาว อาแฮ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 ก็แน่เข้ามาสิ สวยครับ สรุป อาแฮอาแฮอาแฮอาแม่แฮ แล้วเมื่อไหร่กูจะช่วยตัวเองได้ล่ะเนี่ย ไอฮิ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  อาแฮะอาแฮะอาแฮะเข้ามาสิ โอเคจบ สวย สวย สวยก็สวย เอ้ย นั่นแหละครับพี่ เออบาดผ่าแม่กิ เออ แหละ อุ้ย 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 สวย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  เฮลนัสกินวาเลนไทน์ไม่ใช่
I am the moonlight that breaks
ลอง โอเค
เก็บแล้วนี่ไงเก็บแล้ว
มันคืออะไร หงดำ สวย
Love outshines the golden crown.
โอเดตอีกแล้ว เคเลิศ เกลือ
ในโลกไหม
เค็มปิดปี
ทำไงอ่ะ
เอยเค็ม
ธงชาติขาดอ่ะ ธงชาติขาดต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
โอ้ โอ้ จบแค่นี้แหละพรุ่งนี้อาจจะ stream Mobile Legends ละมั้ง มั้ง
Ready?
บ๊ายบายค่ะทุกคน
แต่เขาเก็บหมดแล้วแต่